สวัสดีค่ะน้องอันดา
สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องอันดาอายุเท่าไหร่คะ
อายุเก้าขวบค่ะ
เก้าขวบเหรอคะป สี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนั้นเราเจอกันตอนแปดขวบนะคะ สายตาสั้นอยู่ที่ตาขวาเนี่ยสามร้อยยี่สิบห้านะคะตาซ้ายก็สามร้อยยี่สิบห้าเหมือนกันนะคะขวาซ้ายใกล้เคียงกันเนาะแต่จริงๆตาซ้ายเคยเช็คเนี่ยค่ามันก็น้อยกว่านิดนึงนะใช่ตาซ้ายจะน้อยกว่านิดนึงโอเคก็เราเริ่มต้นโดยการที่ยังไม่ได้ใส่แว่นแล้วมาฝึกใช่ไหมคะคุณแม่จำได้แล้วก็ฝึกมาเรื่อยแต่ว่าเนื่องจากค่าค่อนข้างเยอะแล้วล่ะสามร้อยอย่างเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจว่าพอฝึกไปประมาณนึงอาจจะต้องมีแว่นนิดนึงเพื่อเป็นการมองหรือการเรียนที่อาจจะช่วยได้ดีขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็เป็นค่าที่น้อยลงมานะคะน้องอันดาฝึกตอนนั้นตอนแปดขวบเนี่ยหลังเลิกเรียนเนาะก็มาหลายครั้งแล้วเราก็หยุดกันไปช่วงไหนไม่รู้
โควิดเลย
ค่ะช่วงโควิดใช่ไหมคะน้องอันดาคุณแม่ให้ทำอะไรที่บ้านบ้างคะ
คุณแม่ให้ใส่แว่นสามร้อยที่เป็นบลูไลท์
บวก บวกบวก
บวกสามร้อยค่ะ
ค่ะ
ส
ทุกวันเหรอคะหรือว่า
สำหรับดูการ์ตูนค่ะ
มีเงื่อนไขกับคุณแม่เหรอคะ
ค่ะ
คุณแม่ให้ดูกี่นาที
คุณแม่ให้ดูประมาณหนึ่งเรื่อง
หนึ่งเรื่องเลย
ถึงเรื่องกี่นาที
กี่กี่นาที
สิบห้านาทีค่ะ
อ๋อเฮ้ยสิบห้านาทีเองคุณแม่ให้ดูกี่ครั้งคะ
หลายแล้วแต่แล้วแต่ว่าง
แล้วแต่แต่ว่าเงื่อนไขคือต้องเอาแว่นบวกสามมาใส่เนาะแล้วใส่ได้ไหมคะยากไหม
ใส่ได้ค่ะ
โอเคก็คือใส่จนชินนะอันนั้นก็เป็นแว่นฝึกตาของเรานั่นเองใช่ไหมคะน้องอันดาโอเคสรุปว่าที่บ้านมีแบบฝึกหัดอะไรที่ทำอีกไหม
ไม่มีแล้ว
ล้างตาหรือเล่นลูกบอล
หนูเล่นลูกบอล
เล่นบ้างอะค่ะโอเคพอใส่ปุ๊บแล้วเราก็ถอดออกมันก็จะชัดขึ้นใช่ไหมคะแล้วมันเป็นการป้องกันสายตาสั้นด้วยวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดมกราคมปีสองสี่นะคะวันนี้เช็คเนี่ยตาเปล่าหนูได้ตั้งห้าบรรทัดเลยค่ะว้าวนะที่หกเมตรแล้วตาขวาได้ห้าบรรทัดตาซ้ายได้ห้าบรรทัดนะคะมีทั้งหมดเจ็ดบรรทัดแต่ว่าเมื่อกี้แอบถามว่าทำอะไรบ้างก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากใส่แว่นบวกเนาะ
บางครั้ง ค่ะ
มันช่วยได้จริงๆเลยนั้นผลลัพธ์ค่อนข้างดีแล้วเห็นไหมคะอยู่บ้านนี่ตอนนี้ใส่แว่นบ้างไหมหรือถอด
เห็นค่ะ ใส่แว่น
หรือใส่เฉพาะไปตอนตอนเรียน
ใส่เฉพาะตอนเรียนค่ะ
โอเค ค่าที่ใส่ก็คือ สองจุดเจ็ดห้า กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ลบ สองจุดเจ็ดห้า กับ ลบ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เห็นเกือบหมดเลยนะคะ น้องอันดาฝึกตายากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
ไหนเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมว่ามันช่วยหนูยังไงบ้าง
มันช่วยให้มองเห็นชัดเจนขึ้นค่ะ
ค่ะ รู้รู้สึกอย่างนั้นเหรอ แล้วนานๆกลับมาทำทีเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จะเห็นเบลอๆบ้างนิดหน่อย
เบลอๆบ้างนิดหน่อย แต่เหมือนเป็นการแบบ เขาเรียกว่ามา refresh เนอะมา มาเหมือนมาทบทวนเหรอ <laughs> มาทบทวนด้วย แล้วก็มาตรวจความ ตรวจผลลัพธ์ด้วยว่ามันแย่ไปหรือเปล่าหรือดีขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็ข่าวดีนะคะ ดีกว่าเดือนกรกฎานั้นอีก <laughs> ที่มาก็เลยเช็คกัน โอเคค่ะ น้องอันดาก็ขอให้เราใส่แว่นเฉพาะจำเป็นนะคะ
ค่ะ
มีอะไรทิ้งท้ายไว้หน่อยได้ไหมคะ
ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสายตาเพราะจะได้ไม่สั้นเหมือนหนู
ไม่ไม่สั้นเหมือนหนูหรอคะ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ